โควิดนะครับไปดูตัวเลขของโลกครับน้องจิมมี่ครับ
ตัวเลขของโลกนะคะที่มีการรายงานออกมานะคะนี่แหละค่ะติดเชื้อทั่วโลกแล้ว 646,368,749 รายค่ะที่เสียชีวิตนะคะยอดอยู่ที่ 6,637,370 ค่ะแล้วก็ตัวเลขหายป่วยนะคะ 624,919,071 ค่ะ
ครับดูตัวเลขผู้ติดเชื้อทั้งโลกนะครับเฉพาะประเทศที่มีการรายงานนะครับ 176,707 รายเสียชีวิต 790 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ประเทศต่างๆก็รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อน้อยลงนะครับมีแค่เพียงส่วนเดียวนะไม่ถึงผมว่าไม่ถึง50ประเทศแล้วตอนนี้ที่รายงานอยู่ นะครับประมาณสัก 50-60 ประเทศนะประมาณนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ที่มากสุดสหรัฐอเมริกานี่ติดเชื้อ 9,188 เสียชีวิต 72 นะครับเยอะนะของเขาตายเยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็เกาหลีใต้บราซิลนี่ 17,000 นะครับฝรั่งเศสนี่ 9,304 ตาย 95 นะครับ ญี่ปุ่นนี่ลดลงมาเยอะครับ 49,117 เสียชีวิต 103 รัสเซีย 5,048 แต่เสียชีวิตตั้ง 50 นะครับ
ค่ะ
ไต้หวันเนี่ย 16,659 เสียชีวิต 41อินโดนีเซีย 3,225 เสียชีวิต 59 ครับ มาเลเซีย 2,465 เสียชีวิต 5 นะครับแล้วก็ของไทยของเราเนี่ยเฮ้วันนี้รายงานว่าเฮ้
น่าจะเป็นตัวเลขของเมื่อวานค่ะที่มีการรายงานยอดเข้าไปก็เหมือนว่าสัปดาห์หนึ่งค่อยมารายงานยอดทีหนึ่งพี่หนอมก็เลยมีตัวเลขขึ้น
ตัวเลขเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ 4,914 รายก็ที่ว่าเสียชีวิตรายสัปดาห์คือ 74 คนนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะเช็คแล้ว
อันนี้ตัวเลขที่ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์
ค่ะ
ท่านก็พูดถึงแนวโน้มนะครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้นะครับที่คุณหมอได้พูดไว้เมื่อวานนี้นะครับบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา 20-26 พฤศจิกายนเนี่ย แนวโน้มการระบาดเพิ่มขึ้นมีผู้ป่วยรายใหม่เข้ามารักษา 4,914 รายวันละ 702 รายผู้ป่วยปอดอักเสบ 553 รายใส่ท่อช่วยหายใจ 319 รายเสียชีวิต 74 รายเฉลี่ยวันละ 10 รายทีมงานเอาคลิปโควิดขึ้นมาหน่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ โดยเฉพาะช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาพบการระบาดเพิ่มเติมในพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑล และจังหวัดท่องเที่ยวภาคตะวันออกภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งเป็นไปตามการคาดการณ์ว่าจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงปลายปีเนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาวประชาชนมีการผ่อนคลายมาตรการมีกิจกรรมรวมตัวกันมากขึ้น จากการวิเคราะห์ข้อมูลผู้เสียชีวิตที่ผ่านมาพบว่าเป็นการติดเชื้อครั้งแรก และส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวเรื้อรังปัจจัยเสี่ยงสำคัญคือไม่ได้รับวัคซีนรับวัคซีนไม่ครบหรือได้รับวัคซีนเข็มสุดท้ายนานเกินกว่า3 เดือน วัคซีนโควิดเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยลดการเสียชีวิตได้ซึ่งหลังจากการฉีดไประยะหนึ่งแล้วภูมิคุ้มกันที่มีจะลดลงจึงต้องมีการฉีดเข็มกระตุ้นหากยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเลยขอให้มาฉีดและหากฉีดกระตุ้นเข็มสุดท้ายนานเกิน4
ค่ะ
เดือนแล้วก็ขอให้มาฉีดเพิ่ม
อืม
ซึ่งจากข้อมูลพบว่าการรับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่4ช่วยลดการป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้
ค่ะ
เพื่อเร่งเสริมภูมิคุ้มกันนะครับในช่วงปลายปีที่จะมีกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ประสานสถานที่ที่ฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดท่องเที่ยว และกำชับโรงพยาบาลในสังกัดทุกจังหวัด ท่านปลัดพูดนะ
ค่ะ
กำชับโรงพยาบาลในจังหวัดทุกจังหวัด ให้เปิดจุดบริการฉีดวัคซีนรวมถึงจัดบริการเชิงรุกในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่กลุ่มเสี่ยงด้วย นะครับแม้จะมีการฉีดวัคซีนแล้วแต่ยังต้องให้ความสำคัญกับมาตรการป้องกันส่วนบุคคลด้วยครับ
ค่ะ สำคัญนะคะอย่างที่พี่หนอมไล่มาก็ถูกเลยในช่วงฤดูหนาวแล้วกิจกรรมกิจการงานประเพณีแล้วก็วันหยุดยาวเยอะ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมที่ไปร่วมกิจกรรมก็คงทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้มาตรการผ่อนคลายขึ้นแหละแต่ที่เราจะป้องกันตัวเองได้ที่สุดคือมาตรการส่วนบุคคลเพราะว่าอย่าลืมว่าเรากลับบ้านไปยังมีผู้สูงอายุมีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่บ้านนะคะอันนี้ต้องระวังเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยง
ผมฝากท่านปลัดฝากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ฝากกระทรวงสาธารณสุขกลับไปนะเพราะว่าเนี่ยที่ผมฟังท่านปลัดพูดแล้วก็ยังไม่เห็นพูดถึงคนที่ตายอยู่ที่บ้านนะ
ค่ะ
ท่านยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ
อืม
ท่านช่วย ให้นโยบายลงไปด้วยได้ไหมครับท่านครับว่ากรณีที่พบผู้เสียชีวิตอยู่ตามบ้านเนี่ย นะครับหรือที่ทำงานรปภ.อย่างนี้เป็นต้นตามห้องเช่าเนี่ยท่านให้นโยบายลงไปหน่อยได้ไหมครับว่า
ค่ะ
ขอให้มีการชันสูตร เก็บตัวอย่างแล้วก็วิเคราะห์ให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะได้รู้เท่าทันโรคนะครับ นะฮะฝากกลับไปที่กระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะเพราะไม่เช่นนั้นก็ท่านก็จะพูดแค่เพียงว่า กลุ่มที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน
อืม
อย่าลืมนะคนที่ตายก็ฉีดวัคซีนแล้วเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่นอนตายอยู่ที่บ้านนะ
อาจจะต้องหาสาเหตุนะคะว่าเกิดจากอะไรอืม
แล้วอีกอันหนึ่งนะท่านอย่าหาว่าผมไปยุ่งไปสอดเลยนะแต่ว่าผมเห็นโอกาสแล้วก็เห็นช่องเห็นปัญหานะ
อืม
โอกาสและปัญหานี่มันอยู่ด้วยกันนะเราจะทำให้โอกาสมันเป็นวิกฤตหรือจะทำให้วิกฤตมันเป็นวิกฤตมากขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขเชิญเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับ
อืม
ทั้งร่วมกตัญญูและปอติ๊กตึงนะครับ ท่านเชิญเขาไป ให้ข้อมูลหน่อย หรือท่านต้องไม่ต้องเชิญเดี๋ยวนี้ต้องกลับข้างกันนะราชการต้องไปหาชาวบ้านได้
ค่ะ
ไปพบท่านที่มูลนิธิเลยครับ
ไปดูข้อมูลสิ
ใช่ครับลงไปเลยครับแล้วท่านเขาจะให้ข้อมูลท่านนะครับ ว่า เพราะมูลนิธิเนี่ยเขาจะถ่ายรูปเก็บไว้ทั้งหมดเป็นหลักฐาน
บันทึกข้อมูลรายละเอียด
มีคลิปมีรูปถ่ายหมดเลย
ในการเข้าถึงพื้นที่
ใช่ แล้วไปถามเขาข้อมูลเบื้องต้นไปสอบสวนโรคอ่ะพูดง่ายๆไปสอบสวนโรคอ่ะ
ค่ะ
ไปสอบสวนโรคอะครับ แล้วเคสไหนที่มันจะต้องรายงานแล้วก็ต้องเข้าไปทำข้อมูลรายเพิ่มเติมเนี่ยอันนี้ผมว่าเราจะเห็นปัญหา ไม่งั้นเราก็จะไปฉีดวัคซีนนะคนผู้สูงอายุเราจะใช้ข้อมูลเดิมๆอะครับพอเดิมๆคนก็บอกก็รู้แล้วไง ก็ไม่ฉีดไงอ่ะเอาก็ไปฉีดมาแล้วไงเอาก็ติดอีกอ่ะ
ค่ะติดซ้ำได้
มีอะไรที่มากกว่านั้นไหมมีอะไรที่มากกว่านั้นไหม
ค่ะ อะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าหรือข้อมูลที่มันอัปเดตหรือว่ากรณีที่คนสงสัยเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆว่าเนี่ย2รายที่พี่หนอมยกตัวอย่างกับเมื่อวานเนี่ยเขาเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรกันแน่นะคะ
ครับ นะมันมีช่วงอะไรตรงไหนจังหวะไหนนะครับอันนี้นะที่ต้องพิสูจน์กันให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ฝากทาง
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขไปเพิ่มเติมด้วย
สะท้อนมานะคะ
นะครับ อย่าให้หมอที่อื่นเขาพูดก่อน เพราะหมอที่อื่นเขาพูดก่อนเขาพูดไม่เกรงใจกระทรวงสาธารณสุขนะและท่านก็จะเห็นว่ากระทรวงหมอกระทรวงกับหมอโรงพยาบาลนะจะขัดกันอยู่มาตลอดนะที่ผ่านมานะจริงปะ
ในมุมของ
หมอทีอ่ะพูดง่ายๆเลยอ่ะ
ค่ะในการแสดงความคิดเห็น
ซึ่งเราก็ต้องฟังเราเป็นสื่อเราก็ต้องฟังทางคุณหมอธีรวัฒน์ด้วยนะ
ค่ะ
ในด้านหนึ่งเราก็ต้องฟังกระทรวงสาธารณสุขนะเราก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะประชาชนก็นะแต่นี้เขาก็ต้อง
ใช่ค่ะ
เขาฟังเป็นอ่ะคนเขาฟังเป็นเพราะงั้น
เข้าถึงได้เหมือนกัน
ใช่เขาต้องให้ข้อมูลให้ครบถ้วนรอบด้านนะครับ
ค่ะ